สวัสดีครับ ผมอาจารย์บรรเจิดแก่นอาสานะครับ วันนี้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ หลักสัทธรรมสาม ซึ่งหลักสัทธรรมสามนี่มีคือหลักในการ ประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นแนวทางของพุทธศาสนิกชนว่า ในการปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนานี่ เราควรจะเริ่มที่อะไรก่อน นะครับ ขั้นแรกก็คือเราจะเริ่มที่ ปริยัติหลักสัทธรรมสามนี่ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ ปริยัตินี่ก็คือการเรียนรู้ในทางทฤษฎี หรือว่าหลักการธรรมะต่างๆในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง อาจจะเรียนรู้จากโรงเรียน พระปริยัติธรรมหรือว่าไปเรียนรู้จากการศึกษาด้วยตนเอง จากพระไตรปิฎกหรือโดยการฟังเทปบรรยายอะไรก็แล้วแต่ฟังปาฐกถาธรรมหรือฟังเทศน์ อะไรพวกนี้ถือว่า ความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นปริยัติธรรม นะครับเป็นปริยัติธรรม เพราะนั้น ข้อแรกสัทธรรมนี่ก็คือเป็นขั้นตอนในการปฏิบัติธรรมในทางศาสนา ซึ่งเราจะมีขั้นตอนยังไง ขั้นแรกก็ปริยัตินี่เราก็เรียนรู้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมไป ซึ่งเมื่อก่อนนี่คนจะฟังเทศน์ในวัดนี่เยอะนะครับโดยเฉพาะในวันพระนี่ สมัยผมเป็นเด็กนี่ อายุ10 กว่าขวบนี่นะครับ มีคนไปฟังเต็มศาลาเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ไม่มีเลยนะครับขนาดวัดใหญ่ๆนี่ก็มี พระไม่มากก็วันนั้นผมไป หมู่บ้านหนึ่งมันเป็นวันพระแต่เป็นช่วงเข้าพรรษาก็พอมีบ้าง ไปพากันสวดมนต์นะพระท่านก็ มาแสดงธรรม นิดหนึ่งนะครับ นับดูได้ประมาณ 12-13 คนประมาณ 13 คน ก็ เป็นผู้หญิง เป็นส่วนใหญ่มีผู้ชายอยู่2 คนนะครับ ก็เห็นว่ามีความแตกต่างจากในสมัยก่อนมาก สมัยก่อนนี่มีทั้งลูกเด็กเด็กและเด็กแดงนะครับ ไปกันเต็มศาลาแล้วก็ไปกินไป อะไรหลังจากที่พระท่านฉันนี่ก็เอาอาหารมาสู่กันกินนะครับ สนุกสนานแล้วก็เป็น ความสามัคคีในหมู่บ้านในอะไรเลยซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก แต่ทุกวันนี้นี่ ความเจริญความห่างเหิน ในเรื่องนี้ก็ มีมากขึ้นไม่รู้เป็นไงนะคนอาจจะติดภารกิจอะไรต่างๆมากขึ้นไม่มีเวลาไป ทำบุญอะไรต่างๆอย่างนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบแต่เรื่องการตักบาตรก็ยังเหมือนเดิมแต่การไปวัดนี่รู้สึกจะ น้อยลงเพราะเท่าที่สังเกตในเรื่อง การตักบาตรตามถนนหนทางอะไรก็พอเห็นพอมีเหมือนในสมัยก่อนอยู่นะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์กันเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าทำไม คนถึงเข้าวัดน้อยลงนะครับ แต่ถ้ามีงานธรรมดางานศพงานอะไรนี่ก็ไปเต็มวัดอยู่เป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนี้ แต่นี่หมายถึงว่าวันพระทุกวันพระ เราจะเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนี่นะครับทั้งศีลเล็กศีลใหญ่ คือวันศีลเล็กนี่ก็คือวันแรม8ค่ำวันขึ้น8ค่ำ ถ้าศีลใหญ่ก็แรม15ค่ำขึ้น15ค่ำนี่ครับ เดือนหนึ่งมันก็จะมี นี่แหละ4ครั้งนี่ นะครับ4ครั้ง ก็มีโอกาสได้เข้าวัดกันเต็มๆเพราะนั้นปริยัติธรรมนี่เป็นการศึกษาเล่าเรียนคำสอนอะไรต่างๆของพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมพระวินัยพระพุทธองค์ก่อนที่จะ ปรินิพพานนี่ พุทธองค์ก็บอกว่าธรรมใดวินัยใดที่เราตรัสไว้ดีแล้วนั่นแหละจะเป็น ศาสดาของพวกเธอในอนาคตนะครับ ให้ยึดคำสอนของพุทธองค์เป็นหลัก นะครับ อันที่สองก็คือเพราะนั้นอันที่สองคือ ปฏิบัติปริยัตินี่คือรู้แล้วปฏิบัติ ปฏิบัตินี่ก็คือการกระทำตามคำสอนของพุทธองค์เดินตามคำสอนพุทธองค์ นะครับ เรารู้ว่าสิ่งที่พุทธองค์ตรัสรู้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี คำสอนต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับ เป็นอัจฉริยะจริงๆไม่มีใครที่จะค้นพบคำสอนได้ ลึกซึ้งขนาดนี้นะครับ เรามาพิจารณาดูให้ดีแล้ว ในจักรวาลตอนนี้ยังไม่มีใคร ที่จะประเสริฐเลิศเลอเท่ากับพุทธเจ้าของเรานะครับ ได้พบสิ่งที่ ยอดเยี่ยมในเรื่องของคำสอนต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็พุทธองค์สอนมาเราก็ประพฤติตามก็คือปฏิบัติสิ่งที่ควรกระทำ ตามคำสอนของพุทธเจ้า นะครับถ้าเรารู้แล้วแต่เราไม่เอามาทำนี่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเราก็ปฏิบัติด้วยการที่เรา มีฉันทะ ปริยัติเราเรียนด้วยฉันทะแล้วคือมีอิทธิบาทสี่นั่นเองคือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะก็เอาใจใส่วิริยะก็ความเพียรจิตตะเอาใจใส่ ฉันทะคือความพอใจขอโทษครับความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นวิริยะความเพียร จิตตะความเอาใจใส่และก็วิมังสาคือการหมั่นพิจารณา ตรึกตรองหาเหตุผลในสิ่งนั้น เราก็พิจารณาไปนะครับ ด้วยความ ฉันทะเอาใจใส่ นะวิริยะมีความเพียรปฏิบัติเรียนก็มีความเพียร นะปฏิบัติก็มีความเพียร จิตตะเอาใจใส่วิมังสาหมั่นพิจารณา ในสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นนะครับ คล้ายๆว่าปริยัตินี่เรามีแผนที่ แล้วเราก็ อ่านแต่แผนที่อยู่นั้นเราไม่เดินตามแผนที่มันก็ ไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับเหมือนเราอ่านฉลากยานี่แหละ อ่านฉลากยาอ่านแล้วอ่านอีก แต่ไม่กินยาสักทีไม่ปฏิบัติสักที มันก็ไม่หายจากโรคนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะนั้น การกินยาก็คือการลงมือปฏิบัติลงมือปฏิบัติด้วยความสุขด้วยฉันทะเหมือนกัน พอใจในการกระทำ มีความเพียร นะครับ จิตตะเอาใจใส่ หมั่นพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีมันมีประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมเราก็ ทำไป แล้วสุดท้ายเราก็จะถึงเป้าหมายคือปฏิเวธ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ ปฏิเวธนี้ก็คือขุมทรัพย์นั่นเอง ขุมทรัพย์เหมือนเราเดิน ตามแผนที่เรามีลายแทงเราเดินตามลายแทง นะครับ เราอ่านลายแทงออกแล้วรู้ทฤษฎีแล้ว เราก็ลงมือเดินตามลายแทงมันไปไหนบ้างขึ้นเขาลงห้วย ไปเจอถ้ำหนึ่งไปถึงเป้าหมายแล้วเจอขุมทรัพย์ อันนั้นก็คือปฏิเวธคือผลของการ ปฏิบัตินะครับ เหมือนกับเรา กินยานี่แหละอ่านฉลากยาแล้วเราก็มากิน กินแล้วเราก็ได้รับผลของมันก็ทำให้หายจากการ เจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นปริยัติปฏิบัติปฏิเวธนี้เป็นหลักสัทธรรมสาม ซึ่งมีผู้เปรียบเทียบว่าเหมือนอ้อยสามมัด พิงกันนะครับปริยัติปฏิบัติปฏิเวธพิงกัน ถ้าปริยัติผิดพลาดปฏิบัติผิดเพี้ยน ปฏิเวธก็ไร้ผล นะครับถ้าอ้อยสามมัดนี่ มัดใดมัดหนึ่งมันล้มมัดอื่นๆก็จะล้มตาม นะครับเพราะนั้นทั้ง สามมัดนี่ก็ต้อง เรียนรู้ ไม่ต้องรู้ทั้งหมดหรอกครับรู้แค่ศีลห้านี่ก็ ทำให้เราเกิดเป็น มนุษย์แล้ว รักษาศีลห้าได้รู้นิดเดียวแต่ว่าเราทำได้จริงอย่างนี้มันก็ได้บุญเยอะแล้ว บางคนเนี่ยรู้มาก รู้พระไตรปิฎกอะไรหมดแต่ยังไม่ลงมือทำสักทีมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าธรรมะจริงๆเนี่ยมันผลมันจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ที่เขาว่ารู้มากยากนานรู้น้อยพอรำคาญอะไรนี่ ก็คือ รู้แล้วไม่ทำนั่นเอง นะครับ รู้แล้วเราก็ปฏิบัติตามเราก็จะได้รับผลว่าปริยัติคือเรามีความรู้ เราได้ ลายแทงมาแล้วปฏิบัติเราก็เดินตามลายแทง ปฏิเวธเราก็จะพบขุมทรัพย์นะครับสำหรับผมก็ ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ